บรรยากาศ เช้าๆที่เขายายเที่ยงครับ ผมก็นอน เหมือนเดิม ไม่เคยเปลี่ยน คือนอนเต็นท์ เดี๋ยวเรา ไปดู บรรยากาศ ตอนเช้าของที่นี่ครับ แล้ว เราจะกลับมาอาบน้ำแปรงฟันแล้วขึ้นไป วันนี้ผมจะปั่นขึ้น จาก จุดที่พักครับ ไปที่ จุดแคมปิ้ง ลานจัดคอนเสิร์ต เดี๋ยวเรามาดู บรรยากาศตอนเช้าๆของที่นี่ เฮ้ย มองไปเห็นกังหันด้วยนะ ออกมาจากรีสอร์ท
ตั้งใจเด้อบักลา ตั้งใจเด้อบักลา ตั้งใจเด้อบักลา
มีร้านปิ้งไก่
ตั้งใจเด้อบักหำ ตั้งใจเด้อบักลา
เด็กๆกำลัง
ตั้งใจเด้อบักลา
นั่งรอ รถไปโรงเรียน
ตั้งใจเด้อบักลา
ทุกคนก็ออกมา
แยงตาปลุกพลัง เสียงไก่ขันของวันใหม่
ทำงาน
เฝ้าลุกไปเฮียนไปทำงาน
ใช้ชีวิต
ให้ประสบความสำเร็จเด้อบักลา
ตื่นมองข้าว
ผู้เฒ่าอยู่บ้านเพิ่นเป็นห่วง อีแม่อยู่บ้านเพิ่นกะหวังฟ้าวเฮียนฟ้าวจบเด้อบักหำ ให้ได้เป็นเจ้าคน
แล้วก็ออกมาก็เจอถนนมิตรภาพไม่ไกลนะ
นาย
ประมาณนี้ครับ ถ้าเราออกไปเดี๋ยวเราไปชนสิบล้ออีกละ เดี๋ยวงานก็ ข้างหน้าก็จะเป็นคลองไผ่
ปัญหามากมายมาจู่โจมโลกกว้างสังคมก็หลายแง่
ลำตะคอง
บอก ตอนมันทำแสงให้อดเอาเด้อเอาตัวรอดเขียน เขียนทำเพื่อเป็นใหญ่ คน
เทศบาลตำบลคลองไผ่
ไป ลา แพ้แล้วไอ้ แล้วไอ้ดังรอ
โอเค ประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวเรากลับเข้าที่พักครับ หลังจากนั้นเราจะไป ตรงที่ แล้วก็ปั่นขึ้นเขา วันนี้เราจะเทสดูว่าเราจะปั่นขึ้นเขายายเที่ยง ใช้เวลา กี่นาที กี่ชั่วโมงดีกว่า ระยะทางเขายายเที่ยง กี่กิโล
ตั้งใจเด้อบักลา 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 ตั้งใจเด้อบักหำตั้งใจเด้อบักลา
โอ้ ชุมชน ที่หนึ่ง
ตั้งใจเด้อบักลา ตั้งใจเด้อบักลา ตั้งใจเด้อบักหา
ช้าๆตอนนี้เราอาบน้ำเสร็จแล้ว ของขึ้นรถแล้ว เดี๋ยวเรากำลังจะไปต่อ ขึ้นไปเขากัน แต่เราจะพักแวะไปหาอะไรกินก่อน
เว้นแยงตาปลุกพลังยินเสียงไก่ขันของวันใหม่เฝ้าลูกไปเฮียนไปทำงานให้ประสบความสำเร็จเด้อบักลาผู้เฒ่าอยู่บ้านเพิ่นเป็นห่วงอีแม่อยู่บ้านเพิ่นก็หวังเฝ้าเฮียนเฝ้าจบเด้อบักหำให้ได้เป็นเจ้าคน
เติมพลังนิดๆหน่อยๆก่อนขึ้นไปครับ เราต้องมาหาอะไร
นายคน
ทานก่อนครับ อะไรที่เป็นอาหาร
ปัญหามากมายคอยจู่โจมโลกกว้างสังคมก็หลายแบบลองปิ้งปิ้งปล้อนมันทำเสียบ
เร่งด่วนได้ ปิ้งหมูปิ้งไก่
ไอ้หัวเอาเด้อเอาโตรอแย่งชิงแข่งขันเพื่อเป็นใหญ่คนดีก็มีอยู่คนจังไรกันลา
ปลา
เลียแข้งเลียขาหน้าไหวหลังหลอก
นะครับ ปิ้งหมูอยู่
นี่แหละนะความจริงของโลกกว้างอยากได้อยากดีอยากมีกันทุกคน ถ้าไม่สู้ก็ไม่รู้ว่าใจตน
ปิ้งหมู
เพื่อคนข้างหลังฉันจะยังไม่ยอมแพ้
มาแล้วกี่บาทครับ
นี่แหละนะความจริงของโลกกว้าง อยากได้อยากดีอยากมีกันทุกคน
10 บาท
ถ้าไม่สู้ก็ไม่รู้หัวใจตน
ปิ้งไก่เอา3 ไม้ครับ
เพื่อคนข้างหลังฉันจะยังไไม่ยอมแพ้
ขึ้นไปเขาเนี่ยระยะทางกี่กิโลครับถึงตรง
ตั้งใจเด้อบักลา ตั้งใจเด้อบัก
ประมาณ 6 กิโลค่ะพี่จะเห็นกังหันเนี่ย
อ่า
จ้ะ6 กิโล
ประมาณ 6 กิโลนะครับ เราจะเห็น กังหันจุดกังหัน เดี๋ยวเราจะ กินข้าวกันก่อน เอาข้าวเหนียวครับ เอา 30 บาทครับ
ใจเด้อบักลา ตั้งใจเด้อบักคำ
ครับผม อากาศเย็นๆครับ ปั่นสนุก
พี่ขึ้นไปถึงเช้าหน่อยค่ะ อากาศจะดีหน่อย
โอ้ แต่ตอนนี้ก็คือแดดจัดอยู่
ค่ะ ถึงไม่ได้ชอบจะเป็นหมอกเป็นนี่ไง
อืม
นี่ประมาณสัก6 โมงเช้าค่ะ
6 โมงเช้า
5 6 โมงเช้า
อ่าฮะ
อากาศจะดีมาก
อากาศจะดีมาก
ลมเย็น
อืม เดี๋ยวเรารอขึ้นไป 6 กิโล
ขาดทุน25 บาทจะรีบให้100ค่านี่ก็25
โอเค หลังจากที่ผม ทานข้าวเสร็จแล้ว เราจะ ขึ้นไป เช็คลมก่อน โอเค มาทาน ในเวลาปั่นขึ้นแล้วครับ 6 กิโล ระยะต่อจากนี้ไป จะเป็นยังไงครับ ไปดีกว่า น้ำตอนบน แล้วก็จะ ทิ้งขยะ ใช่ไหม ทิ้งขยะ <coughs> ตอนนี้เราก็มาถึงกฟผ.เขายายเที่ยงครับ วันนี้มีกิจกรรมอะไร ว้าว มีเด็กๆมาทัศนศึกษาด้วยครับที่นี่ Synergy Power for the อะไร PA ปะ ศูนย์การเรียนรู้ ว้าว ตรงนี้เป็นศูนย์การเรียนรู้ครับ มีการทัศนศึกษาที่นี่ โอเค ตอนนี้เรากำลัง มาทางเข้างาน เขายายเที่ยง Music Festival มาดูกันว่าทางเข้า แบบไหน เราจะเดินทาง แบบไหนวิธีไหน คือขึ้นมาเขาบนเขายายเที่ยงก็ไม่ได้ไกลครับจาก ที่พักหรือ ถนนมิตรภาพ เกือบหน้าขมำยึดแม้ ครับ เส้นเขายายเที่ยงฮิว ขึ้นไป ระยะทาง ไกล แต่ถ้าเป็นรถยนต์ก็แป๊บเดียว เพราะว่านี่เป็นการปั่นจักรยาน ขึ้นเขา จะเหนื่อยหน่อย ไม่เหนื่อยหรอกเยอะเลย <laughs> เนินครับ เก็บเนินไปเรื่อยๆครับ นี่เราจะเข้ามาเจอ โซนหมู่บ้าน ป้ายงาน ป้ายงานครับ หลังจากนั้น เลี้ยวขวาเข้ามา
แต่ก่อนข้อยเคยเป็นชาวนา ปลูกข้าวมากะตั้งแต่น้อยจนใหญ่ ยิ่งอยู่ยิ่งจนต้องขายมอเตอร์ไซค์ เอาไปซื้อรถไถน้ำมันกะแพง ราคาข้าวกะถืกแต่โรงสีโกง บ่รวยนำเพิ่นดอก นายทุนใหญ่ ไคแน่เฮือนข่อยเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
เป็นสัญลักษณ์
ปลูกซาไว้พอได้บรรเทา ยามเจ็บยามไข้ก็บ่ได้ไปหาหมอ ข้อยมีสมุนไพรก็พอได้รักษากัน พอได้อยู่มอมมื้อมอมวัน ปลูกกัญชาบ่มีพิษภัย มีแต่ประโยชน์ รักษาคน รักษาโรค รักษามะเร็ง แต่น่าเศร้า แต่น่าเสียใจ นักการเมืองไทยว่าผิดกฎหมาย บ่เบิ่งแน่เมืองนอก เขาไปฮอดไส
เข้ามาครับ
จนว่าปลูกขายแซงข้าวชาวนา
แอดเวนเจอร์
มีกัญชาขายในร้านคอฟฟี่ สูบซ่าในร้านกาแฟพุ้นแล้ว คันจบเพลงนี้ไปประกันโตข่อยแน่ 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 อีกรอบหนึ่ง คันจบเพลงนี้ไปประกันโตข่อยแน่ คันจบเพลงนี้ไปประกันโตข่อยแน่ โอเค โซโล่ หรืออีแม่
นี่ เรามาถึงแล้ว โอเค เรามาถึงแล้วครับ ตอนนี้ บรรยากาศ กำลัง ทำ ซุ้มประตูแล้วก็มี ชุดฟงชุดไฟครับประดับงานครับ
จานอาร์ตโซโล่จานอาร์ตโซโล่
มีบูธ EDM ด้วยนะครับตรงนู้น ปิ๊กกำลังทำ บูธ EDM ครับ เดี๋ยวผมก็จะทำ
อาศิวัตโซโล่เบสหน่อย
ตัว Z ตรงนี้ ตรงโดมของ ต้นไม้นี่ครับ ทุ่มนี้ครับ ผมทำตัว Z เดี๋ยวเวทีตรงนั้นครับ เวทีอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น ประตูทางเข้าทางเข้าก็ เดี๋ยวกำลังตัดไม้อยู่ จะเป็นโดมขึ้น ปึ๊บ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 มา
เอารอบสุดท้ายรอบสุดท้าย
โดมโดม
ถ้าจบเพลงนี้ไปประกันโตขอแน่เด้อ
อันนี้ก็จะเป็นตัว Z
เอารอบสุดท้ายพี่น้องถ้าจบเพลงนี้ไปประกันโตคอยแน่
ชิคชิคชิค ตัว Z ครับ
ขันจบเพลงนี้ไปประกันโตคอยแน่
ส่งแบบตัวนี้มาหน่อย
ขันจบเพลงนี้ไปประกันโตคอยแน่เด้ออีแม่เด้อขันจบเพลงนี้ไปประกันโตคอยแน่
ตัว Z ตัวนี้ อันนี้เป็นโซนอะไรครับปิ๊ก
เด้ออีแม่
อันนี้จะเป็นโซนอะไรครับ EDM ครับโอ้โหดูครับ โดมขึ้นครับสูง ระยะสูงประมาณ5 เมตร 6 เมตรโอ้โห6 เมตร บรรจุคนได้เป็นร้อยโซนนี้ครับ ได้เป็นพันนะ จุคนได้เยอะครับโซนนี้
ขอบคุณหลายๆ
ดูครับ ทำงานแบบบรรยากาศธรรมชาติ แล้วก็อยากเชิญชวนทุกคนมา นั่งชม ฟังบทเพลงจากเขียนไขระวานิชไปกับธรรมชาติของ เขายายเที่ยงที่นี่ ในงานเขายายเที่ยง Music Festival ครั้งที่1ครับผม ปีนี้จัดครั้งแรกนะครับ จัดครั้งแรกก็ยิ่งใหญ่เลยครับ ตรงนี้เป็นลานกลางเต็นท์นะครับ แล้วก็มีวิว ลำตะคอง บรรยากาศถนนลำตะคอง อยู่ข้างล่างครับ ตอนกลางคืนจะมีทั้ง ไฟ เต็มไปด้วยภูเขา โอ้โห คอนเซปต์โคตรเข้ากันครับ ไฟแสงสีเสียงและธรรมชาติ ก็ไม่ได้ไกลกรุงเทพ มากนะครับ แล้วก็ไม่ได้ไกลถนนมิตรภาพเลย ขนาดผมปั่นจักรยานยังไม่เหนื่อยเลยครับ ขึ้นมาถึงนี่ยังอยากปั่นลงไปแล้วก็ปั่นขึ้นมาอีกสัก 3-4 รอบ นี่ ภูเลบอกไหวไหม <laughs> ไม่เอาแล้ว โอ้ นี่ครับ กำลังขมักเขม้นแข่งขันครับ ดูปีกทำงานครับ
เอียงให้มันเท่ากันเด้อ เวลามัดมันจะได้เท่ากัน
กำลังเคลียร์ พื้นที่สำหรับนั่ง เนี่ย มีพื้นที่สำหรับนั่ง ฟัง คอนเสิร์ตตรงนี้ คือตรงหน้าเวทีตรงนี้ครับ แล้วก็กำลัง ขึ้น จุดโรยไฟครับ ปิงปองตรงกลาง อันนี้เป็นทีมช่างไฟครับ <laughs> อันนี้ทีมช่างไฟ สามห่วงไฟประดับ ทีมช่างน้ำแข็ง อ๋อ อันนี้พี่ก็ทีมช่างน้ำแข็งใช่ไหมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ ถ้าน้ำแข็งขาดเหลือในงานเรียก
ต่อได้เลยครับผม
เรียกพี่ได้ครับ ทีมงานจากที่ไหนครับ
ครับปากช่องเขาใหญ่ครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวถังมาลงไว้ก่อน
โอ้วันนี้เอาถังมาลงไว้ให้ นี่ครับ ทีมงานกำลังเตรียมงานนะครับ สามห่วงไฟประดับ นี่ครับโคราช พวกเครื่องปั่นไฟนะครับ ของทีมนี้นะครับ ทีมคุณตา เนี่ยบรรยากาศ เอกมิวสิกได้เลยนะพี่ เมื่อกี้พี่เป็นพระเอกมิวสิกได้เลยอะ ผมกำลังแพนกล้องไปพอดีแล้วพี่ร้องเพลงเดินผ่าน อันนี้จะเป็น คุณแม่กำลังตัด ทำท่อน ประกอบนะครับ เป็นซุ้มประตูทางเข้าแคมปิ้งครับ ตรงที่ผมบอกตรงนั้น เดี๋ยวจะประกอบมาเป็น แบบนี้ ประกอบเป็นสี่เหลี่ยมก่อน มันจะมีไม้กลางอันหนึ่ง ที่ค้ำช่วย ตรงนี้ ระยะนี้ก็น่าจะมา เดี๋ยวค่อยดู ระยะมัน เพื่อเป็นตัวช่วยค้ำแปลงนะครับ แล้วก็ทำให้ มีมิติมากขึ้น นี่ครับ ตา กำลังเอาไม้ ตัดไม้ตรงๆสวยๆครับ ทำบอกใช้ โอเคเดี๋ยว เราลา ทุกคนไปดู วิวสวยๆของงานครับ